รายการที่สิบห้าเป็นการสรุปเนื้อหาสาระจากหน่วยที่สิบสี่ระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ โดยท่านรองศาสตราจารย์อุทัยวรรณจรุงวิภูนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำของสาขาวิชาวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็จะขอกล่าวถึงเนื้อหาสาระของหน่วยที่ สิบสี่ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะขอกล่าวถึงความหมายของคำว่าสารสนเทศก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ มีความหมายต่างกับคำว่าข้อมูลหรือไม่นะคะ คำว่าข้อมูลกับคำว่าสารสนเทศนะคะ จะมีความหมายที่ต่างกันค่ะ คือข้อมูลหรือ Data นะคะ จะเป็นเพียงข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งจะไม่มีความหมายหรือมีประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ เพราะจะเป็นเพียงข้อมูลดิบที่ยังไม่ได้นำไปวิเคราะห์หรือประมวลผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้แต่อย่างใดนะคะ ตัวอย่างของข้อมูลนะคะ เช่น บอกว่าวันนี้ขายหนังสือได้ร้อยเล่มนะคะ เป็นต้นนะคะ ในขณะที่สารสนเทศนะคะ ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษคำว่า information นะคะ จะหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล แล้วก็มีประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ เช่นการนำข้อมูลยอดขายของกิจการ ไปวิเคราะห์เพิ่มเติม ว่าขายได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากงวดที่ผ่านมาเป็นจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีอีกคำอีกคำหนึ่งนะคะ ที่ควรทำความเข้าใจก่อนนะคะ ก็คือคำว่าระบบสารสนเทศนะคะ ระบบสารสนเทศนะคะ จะหมายถึงระบบงานนะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศค่ะ ต่อไปก็จะขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ หรือ Accounting Information System นะคะ ซึ่งมักจะนิยมเรียกกันย่อๆว่า เอ ไอ เอส นะคะ เป็นระบบที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อแปลงหรือประมวลผลข้อมูลทางเศรษฐกิจนะคะ ให้เป็นสารสนเทศทางการบัญชี ที่มีประโยชน์ในการตัดสินใจต่อผู้ใช้นะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ใช้ประโยชน์จากสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ ก็จะมีทั้งบุคคลภายในองค์กร แล้วก็บุคคลภายนอกองค์กรนะคะ ตัวอย่างของสารสนเทศทางการบัญชีที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็เช่นรายงานทางการเงินต่างๆนะคะ ระบบสารสนเทศนะคะ จะมีกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ได้แก่การรวบรวม การบันทึก การจัดเก็บ การประมวลผล และก็การจัดทำรายงานสารสนเทศนะคะ ทั้งนี้การทำงานของระบบนะคะ อาจจะกระทำด้วยมือหรือแมนนวลนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ธรรมดาธรรมดา หรือจะใช้คอมพิวเตอร์เข้าช่วยก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ใดก็ตามนะคะ ระบบสารสนเทศก็ยังคงมีการทำงานที่เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่จะมีข้อแตกต่างกันก็ตรงที่ หากมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะทำให้ระบบสารสนเทศเนี่ยสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องแล้วก็มีความสม่ำเสมอ มากกว่าการประมวลผลด้วยมือหรือแมนนวลนะคะ ค่ะต่อไปก็จะขอกล่าวถึงลักษณะสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับต่างๆนะคะ เนื่องจากผู้บริหารในองค์กรเนี่ยจะมีอยู่หลายระดับ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยจะต้องการสารสนเทศในลักษณะที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงควรจะต้องทราบถึงความต้องการที่แตกต่างกันในผู้บริหารแต่ละระดับนะคะ ทั้งนี้เพื่อจะได้นำสารสนเทศนะคะ เสนอให้แก่ผู้บริหารระดับต่างๆได้อย่างถูกต้องและก็มีประสิทธิภาพนะคะ โดยทั่วไปผู้บริหารในองค์กรเนี่ย มักแบ่งได้เป็นสามระดับนะคะ ได้แก่ ผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับกลาง แล้วก็ผู้บริหารระดับต้นนะคะ ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับงานวางแผนกลยุทธ์ในระยะยาว สารสนเทศที่ต้องการเนี่ยมักจะมาจากแหล่งภายนอกองค์กร และมีขอบเขตที่กว้างมาก และมักจะเกี่ยวข้องกับอนาคต ซึ่งมีความไม่แน่นอนสูง ความถูกต้องแม่นยำเนี่ยจึงอาจจะมีน้อยนะคะ ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ และวิจารณญาณของตนเองประกอบการตัดสินใจเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับ รายงานจากแหล่งภายในกิจการนะคะ เช่นรายงานทางการเงินต่างๆ ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะต้องการรายงานในลักษณะสรุปผล เฉพาะรายการที่สำคัญในภาพรวมขององค์กรเท่านั้นนะคะ โดยจะไม่สนใจรายละเอียดปลีกย่อย แล้วก็ต้องการรายงานเนี่ยเพียงนานๆครั้งเท่านั้นค่ะ ส่วนผู้บริหารระดับกลางนะคะ ซึ่งจะได้แก่ผู้จัดการฝ่ายต่างๆในองค์กร ผู้บริหารระดับกลางนี่จะมีหน้าที่บริหารหน่วยงาน หรือฝ่ายของตนเนี่ยให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามที่ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ สารสนเทศที่ผู้บริหารระดับกลางต้องการนะคะ จะมีรายละเอียดเนี่ยที่มากขึ้นกว่าผู้บริหารระดับสูง แต่มีขอบเขตที่แคบกว่า แล้วก็ต้องการรายงานที่ถี่มากกว่าผู้บริหารระดับสูง และต้องการข้อมูลจากแหล่งภายนอกองค์กรเนี่ยน้อยกว่าที่ผู้บริหารระดับสูงต้องการนะคะ สำหรับผู้บริหารระดับต้นนะคะ เนื่องจากผู้บริหารระดับต้นเนี่ยเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานประจำวันของพนักงานระดับล่างขององค์กร ดังนั้นสารสนเทศที่ผู้บริหารระดับต้นต้องการเนี่ย จึงมักจะเป็นข้อมูลจากภายในองค์กรแทบทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยมักจะเป็นรายการหรือผลงานที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละวันที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานย่อยๆที่ผู้บริหารระดับต้นนั้นรับผิดชอบนะคะ ดังนั้นผู้บริหารระดับต้นจึงต้องการสารสนเทศที่มีรูปแบบคงที่ชัดเจน มีขอบเขตที่แคบแต่มีรายละเอียดที่มาก และก็ต้องการรายงานที่ถี่หรือบ่อยครั้งมากกว่าผู้บริหารระดับกลางและระดับสูงนะคะ ต่อไปก็จะขอกล่าวถึงระบบสารสนเทศทางการบัญชีสำหรับกิจการแต่ละประเภทค่ะ กิจการธุรกิจโดยทั่วไปนะคะหากแบ่งตามลักษณะของการประกอบการนะคะ จะแบ่งได้เป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง กิจการพาณิชยกรรมหรือกิจการซื้อมาขายไปนะคะ ซึ่งเป็นกิจการที่ไม่ได้ผลิตสินค้าขึ้นมาเองแต่จะซื้อสินค้าสำเร็จรูปมาแล้วขายต่อให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ประเภทที่สองก็คือกิจการบริการนะคะ ประเภทที่สามก็คือกิจการอุตสาหกรรมหรือกิจการผลิตสินค้านะคะ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีสำหรับกิจการแต่ละประเภทเนี่ย จะประกอบด้วยระบบงานย่อยๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งเราสามารถรวมกลุ่มของระบบงานย่อยเหล่านี้ได้นะคะโดยเรียกว่าวงจรนะคะ ทั้งนี้ในแต่ละวงจรเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลักๆเกิดขึ้นเป็นรอบๆตามลำดับก่อนหลังนะคะ เนื่องจากกิจการประเภทพาณิชยกรรมและกิจการประเภทบริการเนี่ยจะมีกิจกรรมหลักๆในการดำเนินงานที่คล้ายคลึงกันนะคะ เพราะฉะนั้นระบบสารสนเทศทางการบัญชีของกิจการประเภทพาณิชยกรรมและกิจการประเภทบริการก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ คือระบบสารสนเทศทางการบัญชีของทั้งสองประเภทดังกล่าวเนี่ยจะประกอบด้วยวงจรสี่วงจรนะคะ ได้แก่ วงจรรายได้ วงจรรายจ่าย วงจรการจัดการทรัพยากร แล้วก็วงจรแยกประเภททั่วไปและการรายงานทางการเงิน ส่วนกิจการประเภทอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเป็นกิจการที่มีการผลิตสินค้าขึ้นมาเองเนี่ย ระบบสารสนเทศทางการบัญชีของกิจการประเภทนี้นะคะก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็สลับซับซ้อนมากกว่ากิจการประเภทพาณิชยกรรมและกิจการบริการนะคะ เพราะว่ากิจการอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีวงจรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวงจรนะคะ ก็คือวงจรการผลิตสินค้าหรือวงจรการแปลงสภาพสินค้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะขอกล่าวถึงวงจรรายได้ หรือระบบสารสนเทศทางการบัญชีด้านรายได้นะคะ ซึ่งเป็นวงจรหลักวงจรหนึ่งของกิจการทุกประเภท วงจรรายได้หรือ revenue cycle นะคะ จะหมายถึง กระบวนการของกิจกรรมทางธุรกิจ และการประมวลผลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาสินค้าหรือบริการให้แก่ลูกค้า ตลอดจนถึงการรับชำระเงินค่าสินค้าหรือบริการดังกล่าวจากลูกค้า โดยทั่วไปวงจรรายได้ของแต่ละกิจการนะคะจะมีกิจกรรมหลักที่เหมือนกัน ไม่ว่ากิจการนั้นจะเป็นกิจการประเภทใดก็ตามนะคะ โดยวงจรรายได้เนี่ยจะประกอบด้วยกิจกรรมหลักๆสี่กิจกรรมตามลำดับนะคะ ได้แก่ กิจกรรมขาย กิจกรรมส่งของกิจกรรมการออกใบแจ้งหนี้ แล้วก็กิจกรรมรับเงินนะคะ ทั้งนี้กิจกรรมการขายนะคะจะเริ่มต้นที่กิจการเนี่ยได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า กรณีที่เป็นการขายเชื่อก็จะต้องมีขั้นตอนของการอนุมัติการขายนะคะ โดยจะต้องมีการตรวจสอบสินเชื่อของลูกค้า นอกจากนี้ก็ยังมีขั้นตอนของการตรวจสอบสินค้าคงเหลือด้วยนะคะเพื่อดูว่ากิจการเนี่ยมีสินค้าเพียงพอกับคำสั่งซื้อของลูกค้าหรือไม่นะคะ แล้วถ้าหากมีสินค้าเพียงพอนะคะก็จะนำใบสั่งซื้อนั้นไปออกเป็นใบสั่งขายนะคะแล้วก็เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่สองของวงจรรายได้นะคะคือกิจกรรมการส่งของ ซึ่งเมื่อมีการส่งของให้แก่ลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่สามนะคะก็คือกิจกรรมการออกใบแจ้งหนี้ ซึ่งกิจกรรมการออกใบแจ้งหนี้นะคะก็จะแบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วน คือการจัดทำใบแจ้งหนี้แล้วก็การบันทึกบัญชีลูกหนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของวงจรรายได้ ก็คือกิจกรรมการรับเงินค่าสินค้าหรือบริการจากลูกค้านะคะ วงจรรายได้นะคะมีวัตถุประสงค์หลักนะคะก็เพื่อให้กิจกรรมที่เกี่ยวกับการขายสินค้าหรือบริการ และการรับชำระเงินจากลูกค้านะคะ หรือกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะเป็นไปอย่างสะดวกคล่องตัว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ฐานข้อมูลที่ใช้ในวงจรรายได้เนี่ยจะเกี่ยวกับทรัพยากรที่เกี่ยวเนื่องกับรายได้ และจำเป็นต้องใช้สำหรับการตัดสินใจทางการตลาดนะคะ แฟ้มข้อมูลหลักที่สำคัญของวงจรรายได้นะคะก็เช่น แฟ้มหลักลูกค้า แฟ้มหลักลูกหนี้แล้วก็แฟ้มหลักสินค้านะคะ ต่อไปก็จะขอกล่าวถึงวงจรอีกวงจรหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าวงจรรายได้นะคะ นั่นก็คือวงจรรายจ่าย ซึ่งจะมาจากภาษาอังกฤษว่า expenditure cycle นะคะ วงจรรายจ่ายเนี่ยหมายถึงกระบวนการของกิจกรรมทางธุรกิจ และการประมวลผลสารสนเทศ ที่เกี่ยวกับการซื้อสินค้าและบริการตลอดจนถึงการชำระเงินค่าสินค้าและบริการดังกล่าวนะคะ โดยทั่วไปวงจรรายจ่ายของแต่ละกิจการนะคะ จะมีกิจกรรมหลักที่เหมือนกัน ไม่ว่ากิจการนั้นจะเป็นกิจการประเภทใดก็ตามนะคะ ก็จะมีวงจรรายจ่ายเหมือนกัน โดยมีกิจกรรมหลักสี่กิจกรรมตามลำดับก่อนหลังดังนี้นะคะ คือกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมการจัดซื้อหรือการสั่งซื้อ กิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมการรับของ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมการอนุมัติใบแจ้งหนี้ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมการจ่ายเงิน กิจกรรมแรกหรือกิจกรรมการสั่งซื้อนะคะ จะเริ่มเมื่อมีการขอซื้อจากหน่วยงานต่างๆขององค์กร หรือเมื่อแผนกคลังสินค้าเนี่ยมีความต้องการสั่งซื้อสินค้า เมื่อเห็นว่าสินค้านั้นถึงจุดสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะส่งใบขอซื้อเนี่ยมายังแผนกจัดซื้อ ซึ่งกิจกรรมการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีการทำงานสองขั้นตอนนะคะ ได้แก่ขั้นตอนการคัดเลือกผู้ขาย แล้วก็ขั้นตอนการออกใบสั่งซื้อให้แก่ผู้ขายนะคะ การคัดเลือกผู้ขายเนี่ยก็คัดเลือกเพื่อให้ได้ผู้ขายที่เหมาะสมที่สุดนะคะ โดยระบบเนี่ยจะค้นหาข้อมูลได้จากแฟ้มหลักผู้ขายนะคะ แล้วก็เมื่อได้คัดเลือกผู้ขายที่เหมาะสมเรียบร้อยแล้ว ก็จึงจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง คือการออกใบสั่งซื้อให้แก่ผู้ขายนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่สองของวงจรรายจ่ายนะคะ ก็คือกิจกรรมการรับของนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนย่อยๆสองขั้นตอน คือการยอมรับสินค้าที่ขนส่งมา แล้วก็การตรวจนับตรวจสอบสินค้านะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการจัดทำรายงานการรับของ ส่งให้แก่แผนกคลังสินค้าและแผนกบัญชีเจ้าหนี้นะคะ ส่วนกิจกรรมที่สามของวงจรรายจ่ายนะคะ ก็คือวงกิจกรรมการอนุมัติใบแจ้งหนี้ กิจกรรมนี้นะคะ จะเริ่มเมื่อกิจการเนี่ยได้รับใบแจ้งหนี้จากผู้ขาย ซึ่งกิจการนะคะจะอนุมัติใบแจ้งหนี้เนี่ยก็ต่อเมื่อ รายการในใบแจ้งหนี้นั้นนะคะ เป็นรายการสินค้าที่กิจการได้สั่งซื้อ แล้วก็ได้รับสินค้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว และเมื่อใบแจ้งหนี้เนี่ยได้รับอนุมัติแล้ว กิจการจึงจะบันทึกบัญชีเจ้าหนี้ กิจกรรมการอนุมัติใบแจ้งหนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยการทำงานสองขั้นตอนย่อยๆ ก็คือการตรวจสอบใบแจ้งหนี้ แล้วก็การบันทึกบัญชีเจ้าหนี้นะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของวงจรรายจ่ายนะคะ ก็คือกิจกรรมการจ่ายเงินนะคะ จึงจะถือว่าสิ้นสุดวงจรรายจ่าย ค่ะนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระบางส่วนของหน่วยที่สิบสี่ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ ซึ่งนอกจากประเด็นต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะคะ ก็ขอให้นักศึกษานะคะ ศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารการสอนหน่วยที่สิบสี่ เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ